ผมว่าเรื่อง Personalize อะนะครับผมอยากให้มองภาพแบบนี้คิดภาพง่ายก่อนว่า
ครับ
Personalize จริงๆอะแก่นหรือหัวใจมันอะมันคือการที่เรา
อืม
รู้จักหรือเรารู้ใจลูกค้ามากกว่าคนอื่นแล้วหรือยังงั้นถ้าเกิดเราเป็นผมเปรียบเทียบภาพง่ายๆแบบนี้ครับ
อืม ครับ
เวลาเราไปกิน Starbucks แล้วกันเนาะถ้าเกิดเราไปร้านประจำของเราอะร้าน
ครับ
Starbucks อะหรือร้านกาแฟประจำของเราก็ได้ร้านข้าวประจำก็ได้เอาร้านข้าวประจำป้าคนขายข้าวจะจำได้ว่าเราชอบกินอะไร
ครับ
นะครับ
อือฮึ
เวลาผมไปกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านอย่างเงี้ยป้าแทบจะจำได้เลยว่า
ครับ
ไอ้หนุ่มคนเนี้ยมาเนี่ยเรียกไอ้หนุ่มไม่ได้แล้วผมเริ่มอายุเยอะแล้วอย่างคนคนนี้มาเนี่ย
ครับ
ไม่ใส่ถั่วงอก
ครับ
พอเริ่มบอกป้า4-5ครั้งป้าจำได้อาโอเค
อืม
หนู คุณเอาไม่ใส่ถั่วงอกใช่ไหมเราจำได้เนี่ยเขาจะเริ่มจำได้เขาจะเริ่มจำเมนูเราได้สักครั้งทำให้ผ่านไปสักพักพอเราเดินเข้าไปปุ๊บป้าโอเคเหมือนเดิมใช่ไหม
ครับ ครับ
ประโยคเหมือนเดิมคือการทำ
อือฮึ
personalize จากการที่ป้าเก็บ
อื ม
Data ของเราอยู่ตลอดโดยที่ป้าไม่เคยเอาระบบใดๆมาใช้เพราะระบบของป้า
อืมก็คือครับ
คือสมอง
ครับ
ความจำตราบใดที่ป้า
เออคือเก็บไว้ในสมองอาๆๆๆๆๆ
ใช่ ตราบใดที่ป้าความจำยังดีอยู่นะครับ
ครับ
Data ตอนนี้จะไม่หายไปแต่ถ้าความจำป้าเริ่มไม่ดีป้าอาจจะเริ่มจำผิดจำถูกนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อืมอืมๆ
ฉะนั้น กาแฟก็เหมือนกันผมเชื่อว่าหลายคนเวลากินกาแฟร้านเดิมๆพนักงานก็จะจำได้อ๋อคนนี้กินลาเต้คนนี้เอาหวานน้อยคนนี้เอาหวานมาก
ครับ ครับ
คนนี้กินชาปูคนนี้กินร้อนคนนี้กินอเมริกาโน่คนนี้ไม่ใส่น้ำตาลฉะนั้น
ครับ ครับ
ทั้งหมดทั้งมวลพวกนี้มันก็คือ Data ที่เรียกภาษาเทคนิคมันคือ historical data คือการ
อืม
เก็บเสร็จแล้วจะใช้ยังไงต่อนั่นแหละครับถึงเป็นการเอามาทำ marketing ในแบบต่างๆฉะนั้นใน marketing แบบที่ขอพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของ
อืม
personalized marketing ครับว่า
ครับ
เรา ให้ offering หรือให้ข้อเสนอให้โปรโมชั่นลูกค้าที่รู้ใจได้อย่างไรบ้าง เนี่ยแหละครับแก่นของ
อืมๆ
personalized marketing จริงๆมันแค่นี้เอง ฉะนั้น
อืมๆๆ
ผมว่าถ้าธุรกิจเล็กหรือโดยเฉพาะ SME อะครับถ้าเราดูแลลูกค้าเองดูแลธุรกิจเองอะการทำ
ครับ
personalize ไม่ได้ยากและซับซ้อนขนาดนั้นมันคือการที่เราจำลูกค้าได้แก่นมันคือตรงนี้
อืม
จำได้แล้วถ้าเราจำได้เรารู้ว่าเราอยากให้อะไรเขาเนี่ยแค่นี้ก็จบแล้วครับ
ครับ อืม อืมแต่นั่นมันครับ
ยังไม่ต้องถึงธุรกิจใหญ่ ครับ
ครับแต่นั่นมันแบบ face to face ไงคือโอเคคุณมาที่ร้านก็อาจจะมีการจดจำไปแต่ถ้ามันเกิดปัญหาขึ้นเลยสมมุติว่าคุณยายนะวันนี้คุณยายไม่สบายแต่ร้านคุณยายก็ยังขายข้าวยังทำอาหารอยู่ไง
อา
แล้วก็ให้ลูกหลานมาทำเนี่ยกลายเป็นว่า สมมุติผมไปหาไปซื้อเหมือนเดิมกลายเป็นว่า ที่เป็นลูกน้องหรือเป็นพนักงานเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำให้ได้เกิดการรู้ใจเหมือนกับคุณยายไงใช่เปล่า
อืม ถูกครับ
ครับอืมแล้วทีนี้จะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะ
ฉะนั้นสิ่งที่เข้ามาแก้ปัญหาคือเรื่องของเทคโนโลยีแล้วสมมุติร้านข้าวเอาง่ายๆครับร้านอาหารเนี่ยส่วนใหญ่ผมเห็นก็จะมีเครื่อง
อืม
POS เนาะ
ครับ
นะครับเครื่อง POS จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการเก็บข้อมูลที่ดีมากผมใช้คำว่าดีมากนะเพราะทุก record ถ้าเราเก็บเนี่ยถ้าเราไม่เผลอกด
อืม
delete หรือเครื่องไม่ error ไม่ hang cloud ไม่ล่มเนี่ยข้อมูลไม่หาย
อืม
ถ้าเราหมั่นในการเก็บนะครับเก็บลูกค้าคนนี้มาลูกค้าคนนี้เป็นใครอะแน่นอนพอมีเสร็จระบบในการเก็บเพื่อยืนยันลูกค้าคืออะไรครับพวก
อืม
loyalty program
อืมอืม
ลูกค้าเบอร์โทรอะไรสะสมแต้มไหมนะครับหรือถ้าไม่สะสมแต้มอะร้านบ้านๆเหมือนเดิมอีกจำหน้าลูกค้าได้จำไว้เลยว่าอ๋อลูกค้าคนนี้ชื่อนี้เราพิมพ์ชื่อเข้าไปเสร็จปุ๊บกรอกไปว่าลูกค้าคนนี้มาสั่งออร์เดอร์อะไรวันนี้
ครับ ครับ
ข้อมูลทั้งหมดถูกเก็บอยู่ในฐานข้อมูลที่เป็นระบบและระเบียบไม่ถูกเก็บอยู่แค่ความจำของป้าแค่คนเดียว
อืม
ฉะนั้นต่อให้พนักงานไม่อยู่พนักงานคนใหม่มาสมมติพนักงานคนใหม่ถามชื่ออะไรคะกรอกชื่อเสร็จปุ๊บพิมพ์เข้าไปเอารู้เลยประวัติการกินอะไรขึ้นมาบ้างฉะนั้นนี่คือจุดเริ่มการทำ
อืม อืม
Data แบบง่ายๆ ผมมีร้าน
อืม ครับ
ตัวอย่างจริงร้านกาแฟร้านหนึ่งครับ ชื่อร้านถ้าจำไม่ผิดชื่อร้าน Amigo เนาะเป็นร้านกาแฟแบบ specialty นิดนึง พอผมก็เพิ่งรู้ว่าตอนหลังผมไปเนี่ยผมก็เพิ่งรู้ว่าเขาก็เองก็ตามเพจผมอยู่
อือฮึ
เรามารู้ตอนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าบอกใครเขินๆไงเราคิดว่าตัวเองไม่ได้
อืม
famous ขนาดนั้น เขาก็บอกว่าพอเขาอ่านเสร็จเขาก็ใช้วิธีการเอา
ครับ
Data เนี่ยจากไอ้เครื่อง POS เนี่ยที่เขากดใส่ iPad ขึ้นมาเนี่ยมาวิเคราะห์
ครับ
พอวิเคราะห์เสร็จผมถามคำถามแรกเลยคำถามคลาสสิกที่ธุรกิจส่วนใหญ่ตอบไม่ได้คือวันนี้คุณมีลูกค้าประจำเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ แต่ละคนเวลา
อืม
ตอบมันจะมองลอยๆบนเพดานแล้วก็แบบเอ๊ะประมาณ
<chuckles> เออๆอาๆๆๆๆ
นึกออกไหม เอ๊ะประมาณเท่านี้มั้งเท่านั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออๆครับอืม
แต่พอเอา Data มาดูจริงๆอะครับลูกค้าที่มีการซื้อซ้ำในรอบสมมติรอบปีหรือรอบเดือนเนี้ยมันเหลือไม่เหมือนอย่างที่เราคิดไว้เลย
ครับ
แต่พอร้านนี้เสร็จถามอุ๊ยพี่ทำ
อืม
Data จริงเหรอคือบอกตรงๆผมไม่เชื่อไงนึกออกเปล่าเฮ้ยคุณเป็นร้านกาแฟร้านเดียวทำ
อือๆๆๆ อืม
Data คุณมีลูกค้าประจำเท่าไหร่
อืม
เขาบอกได้เป๊ะๆอ๋อปกติวันธรรมดานี่มีประมาณ
อืม
70% ครับแต่ถ้าวันหยุดเหลือแค่ 40% เพราะจะเป็นลูกค้าหน้าใหม่มา
อืม
ผมฟังแบบนี้เสร็จ
อืม
Data ผมรู้สึกเชื่อแล้วนะแบบเฮ้ย
อืม
เอาจริงว่ะผมเริ่มถามต่อแล้วเมนูแบบไหนขายดีบ้างเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้แต่ผมกำลังจะเริ่มทำในเรื่องนี้อยู่ครับแนะนำหน่อยทำยังไง
อืม อืม อา อืม
เนี่ยฉะนั้นนี่คือการธุรกิจเล็กเอา
อืม
Data อยู่ในเครื่อง POS หรือเครื่อง POS เนี่ยมาเริ่มใช้ในแบบของตัวเองง่ายๆก่อนนะครับฉะนั้นอยากให้มองว่าการทำงานกับ
ครับ อืม
Data ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากหรือซับซ้อน